มึงไลฟ์ IG เหรอเนี่ย
ใช่เดี๋ยว ตอนแรกบอกแฟนคลับไปเมื่อคืนเนี่ยว่าต้องจะไลฟ์ไม่ใช่หรอกเออ
เอาเหรอ
คือแบบกูไม่ได้ไลฟ์ IG แบบโคตรนานอ่ะ
โคตรนาน
เพราะกูแค่รู้สึกว่าไลฟ์
จริง
IG แล้วคนมันดูเยอะเกินเขิน
ใช่ไงใช่ไงก็เลยไปไลฟ์ TikTok แทน
ก็เลย ไลฟ์ TikTok
เออกูเลยไลฟ์ TikTok แหละแล้วมัน TikTok มันมีแบบเขาเรียกว่าสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
เออเลย ทุกคนครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ เล่นเทรนด์ TikTok หนึ่งนะครับ
อ๋อ
เอาได้ครับ
ได้เลยครับ
จริงๆแล้วอ่ะผมมาทำตามสัญญาครับจริงๆแล้วตอนแรกคือกินทานเสร็จแล้วนะแต่ว่าเมื่อวานนี้บอกไว้ตอนประมาณตี 2กว่าว่าวันนี้เราจะไลฟ์ด้วยกัน
ตี 2เลยเหรอ
อ่า
ใช่เมื่อวานนี้ไลฟ์ดึก
กลางคืนตี 1ตี 2
ก็คงเอ้ยอะไรวะ
ออกไปข้างนอกมันอันตรายดี
เออ
มาแล้ววันนี้ผมเดี๋ยวเราผมแต่งตัวเข้าธีมนะโดดเดี๋ยวจุงเนี่ย
มาครับ
ชุดผมยังได้เลย
นี่เราเล่นอันนี้กันดีกว่า
นะครับผมว่านะ
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ยินเพลงนะ
อ่า
เดี๋ยวตรงกลางไง
ตรงมาไป อันนี้คือเล่นยังไงเดี๋ยวกัน
เออ เนี่ยสาบาน
ไม่ใช่ไม่ใช่สาบานไปแล้วเพลงนี้คือแล้วฉันจะเลือกอะไร
เอาเหรอไม่ใช่อะไร
มือยังจะเอา
โอ้ยดังเลย
เอาวะเอาวะ
มามามา
ได้ไหม
และฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป
มันบังจุงไหมเนี่ยกล้องอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่บางไม่บาง
ไม่บังก็แย่แล้วเนี่ย
มันมี
บังจุงเต็มๆเลยอ่ะเดี๋ยวต้องอย่างเงี้ย
มันมีซาวไหนบ้างวะ
อันละ
เนี่ยเหรอ
ใช่ปะวะ
แล้วฉันเลือกอะไร
เสียงอะไรเสียง
โอ้ไม่ทัน
อะไรวะ
อีกรอบป่ะอีกรอบป่ะ
เออ
อีกรอบไหม
เออ ไม่แล้ว
แต่เดี๋ยว
เดี๋ยว มึงนั่งจริงจังมาก
นี่ นี่แหละเอาแบบนี้เลย
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
เขียนว่าอะไรดี
ฮะ
เขียนว่าอะไรดี
เลือกไม่ถูกอ่ะเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
ตัวนะผมโดนยุงกัด
เรื่องไม่ถูก
ไม่ได้ ปังปอนโดนยุงกัดน่ารักอยู่นะ
โอ้โห
เออ
มามีคนปูวินเข้ามาละ
กดยิ้ม
เฮ้ยเฮ้ยภูวินเหรอภูวินเหรอ
ถูก
ไม่มี
เฮ้ยภูวินเขาหล่อมากเลยนะเออ หล่อไหมครับหล่อไหม
ครับผมดูดีครับดูดีเท่อยู่แล้ว
จริงๆแล้วภูวินเขาเป็นอะไรนะ อีโมคาวะเออ
โคนันโคนันเป็นโคนัน
เขาเป็นชิโด อะไรวะชิโดอะไรวะ
ไม่ใช่อะไรนะมันคุโด
คุโดคุโด คุโดอิชิจิอิชิน
คูโด
ไม่ใช่คุโดอิชิจิ
คุ โดชินิจิ
คุโดชินิจิ
ไม่ต้องกันดีเว้ยอะไรวะตีนี่นี่นี่ตีนี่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 
เออคุโดเออ นี่
ทุกคนเรา
นะครับทุกคนวันนี้ผมมาทำตามสัญญาแล้วนะ
อยู่ไหนกัน
โอเคไหมวันนี้คือยอมเลือกที่จะแบบ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ไลฟ์แบบใน IG ให้เลยทุกคนนะ
เออ
นั่นแหละ
โอ้ยตายตาย
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เรื่องแค่เธอไม่ไป
ได้หรือเปล่า
กว่าคุณจะเลือกใครครับระหว่างเพื่อนรักของคุณกับจุงครับ
เออ
เพื่อนรักทั้งคู่ครับ
เ
เฮ้ย
นี
ออ
แน
เอ่อเขาอุตส่าห์ชงมาอย่างเข้ม
กูมาอยากเข้มกูคาดหวังว่าจะเลือกกู
มึงอย่ามึงจางเป็นน้ำเขียวเลยชาเขียว
จางไม่น้ำเขียว
ชาเขียวชาเขียว
สับใหม่รายวันนะครับ
อันนี้เราไม่มีขนมหวานใช่ไหมครับ อันนี้เรามีขนม อ๋อไอศครีมใช่ไหม
ไอศกรีมไม่ได้ครับผมอยู่ในช่วงดูแลสุขภาพ
โอ้โห
เอ้ย
พอ
แต่นี่จริงๆผม จริงๆอ่ะเนี่ยผมให้เขาไปแล้วเนี่ยผมเอาอะไรมาฝากคุณด้วย
มาเลยครับ
นั่นนะข้างหลังอ่ะ
โอ้โหมึง
โอ้โห
อันนี้คือช่วง tie-in เหรอ
ช่วย tie-in แต่ไม่ต้องเอามานะ
ไม่ต้องเอา
เออ
เอาสกิก็นี
เอาขนาดนี้แล้วเอ้ยโอ้โห
่โชว์ให้ดูไปเลย
เอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยอะไรอ่ะผ่านเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยผ่านมาผ่านไปแล้วนี่
เอ้ย
เออ
ก็วันก่อนผมให้คุณไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เอามา
ขอบคุณมาก
ใคร
ให้คุณ
ครับเพื่อน
ที่เมื่อกี้ใครที่แคปหน้าจอทันนะครับผมแล้วรู้ว่ากล่องนี้กล่องอะไรนะครับผมลงในแฮชแท็กนะครับใน
นะโอ้โห
Twitter รับไปเลยครับนวริ3กล่อง
ครับ
นี่
เอ้ย
เอ้ยได้มาเลย
หยอกหยอกหยอก
ทุกคนคุณเนี่ย
สุ่มแจก
คุณผมให้โอกาสคุณได้ spoil Heart Killer
spoil แล้วครับ
เอามาอยาก spoil Heart Killer ไหมครับ
เลย
Heart Killer
ผมรู้สึกว่า Heart Killer เนี่ยการแต่งตัวมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามีสีสันมากๆ
และผมอยากจะพูดว่า